คนแรกก็คือพลอากาศเอกมนัสรูปขจรนะครับเนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับที่เป็นประเด็นนะก็คือคุณอนุมัติอามัดนะฮะอันนี้ยื่นลาออกแต่วันที่สามพฤศจิกายน
อืม
คาดว่าจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ กระแสที่จับได้ก็คือว่า คุณอนุมัติเนี่ยมองเผินๆอาจจะนึกแค่ว่าเป็นนักธุรกิจทางภาคใต้แต่จริงๆแล้วฮะ
ครับ
เป็นเด็กในคาถาบิ๊กป้อมเลยนะเก่ง
ใช่คือคือไปไปดูเส้นทางแกเนี่ยพี่กบตอนตอนปีห้าเจ็ดเนี่ย
อืม
แกก็ไปชิงสวนะแกได้ได้คะแนนสูงสุดในพื้นที่สงขลาด้วยแล้วก็พอยึดอำนาจปุ๊บอ่ะก็
อืม
โดนตั้งสนช
ครับ
สนชเสร็จพอพลังประชารัฐจะเลือกตั้งเนี่ยก็ไปช่วย บิ๊กป้อมเนี่ยแหละ
อืม
ก็คือในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้แต่งตั้งเป็นสองร้อยห้าสิบสวเนี่ยมันก็จะเห็นสายสายสัมพันธ์ใช่ไหมโยงโยงใยไปช่วยเขาได้รับแต่งตั้งเป็นสองร้อยห้าสิบสวแล้วก็ มาลาออก ในช่วงไอ้เนี่ยแหละโค้งสุดท้ายก่อนรัฐบาลจะครบวาระปีหกหกนั่นแหละ
อืม นี่แหละฮะแล้วก็
อืม
เรื่องของคุณอามัดเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมาเป็นแม่ทัพภาคใต้คนใหม่แทนพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลนะฮะที่ลาออกจากพลังประชารัฐไปก่อนหน้านี้นะฮะที่เป็นเพื่อนรักเพื่อนรุ่นเดียวกับลุงตู่นะฮะ
ใช่
แล้วก็คงจะมาคุมภาคใต้เองฮะโอ้โหนี่คือการวัดฝีมือเลยนะเป็นสายตรงบิ๊กป้อมเลย
ใช่ก็คือว่าตอนตอนนี้เราเราอ่านเกมการเมืองเราดูรู้เลยว่ายุทธศาสตร์พลังประชารัฐเนี่ยเขามุ่งมุ่งมุ่งลงใต้
ใช
เราจับสัญญาณจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
่ เออ
บิ๊กป้อมเนี่ยหอบหอบคณะกับผู้กองธรรมนัสเนี่ยไปนราธิวาส
อืม
แล้วคุณอามัดเนี่ยแหละ ไปพบ มีภาพจับมงจับมือกันด้วย
ใช่แหมใครใครจะไปต้อนรับลุงป้อมได้ขนาดนั้นฮะถึงตัวได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ
ใช่ อ่ะอาทิตย์ที่แล้วบิ๊กบิ๊กป้อมลงลงใต้อ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอีกครม.สัญจรหกจังหวัดอันดามันอีกบิ๊กตู่นำคณะลงไปเอง
อ่า อ่า เออ แน่นอนคุณอนุมัตินี่ต้องเป็นตัวตั้งตัวตีในการต้อนรับในพื้นที่แน่นอนฮะเพราะว่า
ใช่
มีการวางตัวกันไว้แล้วว่าคุณอนุมัตินี่แหละจะเป็นคนที่ควบคุมนะฮะประเด็นคืออะไรครับประเด็นคือว่าตอนนี้เนี่ยประชาธิปัตย์กำลังเซไง ยังฟัดกันอยู่ยังนัวกันอยู่ยังไม่รู้จะเอาใครลงใครพัทลุงเอ่ยกระบี่เอ่ยอะไรนะฮะ
อืม
ก็เป็น แนวทางเป็นเส้นทางที่พลังประชารัฐจะเจาะได้เจาะได้ไง
ใช่คือว่ายุทธศาสตร์เขา เขาน่าจะต้องกวาดสสภาคใต้ให้มากที่สุดเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันมันมีโควต้าห้าห้าห้าสิบห้าสิบที่นั่ง
อืม ครับ
อ่าทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเขต
อืม
ห้าสิบที่นั่งเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ย ได้มาทั้งหมดยี่สิบสองพลังประชารัฐเนี่ยสิบสามแล้วก็ที่เหลือเป็นของภูมิใจไทยกับประชาชาติ
ครับ
อืมอันเนี้ย
อืม
ประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้องก็ต้องมาคิดหนักแล้วแต่ว่าประชาธิปัตย์เขาก็มั่นใจนะพี่กบไอ้ไอ้เรื่องไอ้นั่นน่ะโครงการประกันรายได้อะ
เหรอ
เออ
อืมต้องวัดฝีมือคุณอนุมัติอามัดนะครับไม่ธรรมดานะฮะเป็นนักธุรกิจที่อยู่ในแวดวง trading แวดวงพลังงานน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะที่อยู่ในเขตปลอดภาษีอากรนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดา